ตำนานอาถรรพ์ห้องฉุกเฉิน เรื่องสยองขวัญลี้ลับชวนขนหัวลุก พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่ 1 คนไข้ที่ผูกคอตาย ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภาคกลางของไทย มีห้องฉุกเฉินห้องหนึ่งซึ่งเคยเป็นที่ที่คนไข้รายหนึ่ง ถูกส่งมารักษาอาการทางจิตเขามีประวัติฆ่าตัวตายหลายครั้ง และครั้งสุดท้ายเขาก็ผูกคอตายในห้องฉุกเฉินแห่งนี้ ตอนที่พยาบาลเวรดึกเดินมาตรวจรอบๆห้อง กลับเห็นเงาคนยืนอยู่ในห้องทั้งที่ไฟปิดสนิท และเมื่อเปิดเข้าไปกลับไม่พบใคร แต่ทุกคืนวันศุกร์ที่ 13 พยาบาลหลายคนเล่าว่า ได้ยินเสียงคนคร่ำครวญเบาๆดังมาจากในห้อง และไฟในห้องมักเปิดปิดเอง เรื่องที่ 2 หญิงสาวในชุดสีแดง มีคำบอกเล่าจากเจ้าหน้าที่เวรฉุกเฉินในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ว่ามักจะมีหญิงสาวสวมชุดแดงเดินเข้ามาขอพบหมอด้วยสีหน้าซีดเซียว และพูดว่าช่วยลูกฉันด้วย แต่เมื่อพาเธอเข้าไปในห้องฉุกเฉินกลับไม่พบเธออีกเลย แม้จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ไม่มีร่องรอยของเธอเดินเข้ามา ภายหลังมีผู้ค้นพบว่าเคยมีหญิงตั้งครรภ์ประสบอุบัติเหตุหน้าประตูโรงพยาบาล และเสียชีวิตทั้งแม่และลูก แต่โรงพยาบาลไม่ได้รับตัวไว้ เพราะเหตุการณ์เกิดก่อนถึงประตูโรงพยาบาลไม่กี่เมตร เชื่อกันว่าเธอยังวนเวียนอยู่เพื่อขอความช่วยเหลือที่ยังไม่ได้รับ เรื่องที่ 3 เตียงต้องห้าม พนักงานเวรเปลในโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งเล่าว่า เตียงฉุกเฉินหมายเลข 4 มักจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเสมอ ทุกครั้งที่มีคนไข้ถูกนำมานอนเตียงนี้มักจะมีอาการทรุดลงอย่างกระทันหัน ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีสัญญาณอันตรายใดๆ จนวันหนึ่งแม่บ้านทำความสะอาดพบกระดาษเสียบอยู่ใต้เบาะเตียง เขียนด้วยลายมือว่าอย่ามาแย่งที่ฉัน และลงวันที่ตรงกับวันเสียชีวิตของผู้ป่วยรายหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างทรมานบนเตียงนั้น หลังจากย้ายเตียงนี้ออกไปเผาทำลายปรากฏว่าเหตุการณ์ประหลาดก็หยุดลง ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันถึงห้องฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉินเป็นสถานที่เร่งด่วนเกี่ยวกับชีวิตความเป็นความตาย หรือภาวะคับขันในจิตใจดังนั้นความฝันนี้มักสื่อว่า คุณกำลังตกอยู่ในสภาวะตึงเครียด หรือมีเรื่องบางอย่างที่คุณผลักไว้ก่อน หากในฝันมีการรักษาแล้วหาย แปลว่าปัญหาที่เผชิญจะได้รับการแก้ไข ถ้าในฝันมีคนเจ็บคนตาย อาจเป็นสัญญาณให้ระวังสุขภาพหรือเหตุไม่คาดคิดของคนรอบตัว และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของผู้ที่ฝันถึงห้องฉุกเฉิน เลขนำโชคของคุณได้แก่ 479 เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ